ช่วงนี้เนี่ยเรารณรงค์การเรื่องของการไม่จุดไฟเผาป่าไม่จุดไฟเผาหญ้าข้างทางนะคะเพราะกลัวว่ามันจะลุกลามได้ง่ายเนื่องจากมันร้อนแล้วมันก็คืออากาศแห้งแล้งนะคะแต่ว่ามีคนที่ไม่ปฏิบัติตามค่ะไปจุดไฟเผาหญ้าข้างทางจนกระทั่งทำให้นะคะคือเสาส่งสัญญาณรวมถึงอุปกรณ์เครื่องรับส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือเสียหายทั้งหมดไปดูภาพเหตุการณ์กันค่ะ
ค่ะ อืม ค่ะ
โอ้ยมาเร็วๆเด้อโอ้ยเสียหายแล้วแหละนี่นี่ค่ะนี่โอ้ยมาเร็วๆเด้อก่อนจ้าจ้าจ้ามาเร็วๆเด้อมันมันมีทางเขาอยู่ดอกมันมีทางเขาอยู่
นี่แหละค่ะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะคะบริเวณกลางทุ่งนาบ้านโนนสำราญตำบลศรีดาอำเภอศรีดาจังหวัดนครราชสีมาค่ะเพลิงไหม้เสานะคะแล้วก็อุปกรณ์เครื่องรับส่งสัญญาณของ
มันไหม้สายไฟ
โทรศัพท์มือถือของบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งค่ะแล้วเนี่ยคืออากาศก็ร้อนแรงลมก็แรงนะคะเพลิงก็เลยลุกไหม้อย่างรวดเร็วชาวบ้านแถวนั้นก็ตกใจค่ะเพราะกลัวว่าเพลิงมันจะลุกลามเข้าสู่ชุมชนรถดับเพลิงต้องฉีดน้ำอยู่นานกว่าสองชั่วโมงจึงควบคุมสถานการณ์เอาไว้ได้แต่ว่าทั้งเสาทั้งเครื่องรับส่งสัญญาณโทรศัพท์มือถือได้รับความเสียหายทั้งหมดเลยตำรวจสันนิษฐานว่าสาเหตุน่าจะมาจากคนที่ไปลักลอบจุดไฟเผาหญ้าข้างทางหรืออาจจะเผาตอซังข้าวเพื่อเตรียมพื้นที่เพาะปลูกใหม่นะคะแต่ว่าอากาศมันร้อนจัดค่ะประกอบหญ้าก็แห้งเพลิงก็เลยลุกลามอย่างรวดเร็วนะคะส่วนอีกหนึ่งเหตุการณ์อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครค่ะเป็นเพลิงไหม้ร้านรับซื้อของเก่าริมถนนคันพนังบ่อขยะหมู่ที่สี่ตำบลชัยมงคลอำเภอเมืองสมุทรสาครเนื้อที่กว่าหนึ่งไร่ค่ะเพลิงก็ลุกลามอย่างรวดเร็วเหมือนกันเพราะว่าภายในร้านมีกระดาษมีทั้งพลาสติกเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีและยังมีเสียงระเบิดดังขึ้นมาอีกหลายครั้งเจ้าหน้าที่การไฟฟ้าต้องตัดกระแสไฟบริเวณจุดเกิดเหตุเพื่อความปลอดภัยนะคะและเจ้าหน้าที่ดับเพลิงต้องฉีดน้ำอยู่นานกว่าสองชั่วโมงจึงควบคุมเพลิงเอาไว้ได้เบื้องต้นคาดว่าสาเหตุน่าจะมาจากไฟฟ้าลัดวงจรแต่อย่างไรก็ตามเจ้าหน้าที่พิสูจน์หลักฐานต้องเข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุอีกครั้งเพื่อสรุปสาเหตุที่แท้จริงค่ะ
โคตรร้อน
อืม